อ่ะไปวันนี้เราไปไหนกันช่างนุกูล
มาวิ่งดันเนินนะครับผมวันนี้
ดำเนินที่ไหน
เขายายดาครับจังหวัดระยองนะครับ
<laughs> นี่เส้นทางนะ
ดูเส้นทาง
ยังไม่ทันได้วอร์มกันเลย ไม่ได้วอร์มขาเลยนะฮะ วอร์มขาก่อน นี่ น้องนิก สู้ไหมสู้นี่ <laughs> ดูดูเขาดูเขาสุดหล่อของแม่ วอร์มก่อน เดี๋ยวให้ดูเส้นทางไปเรื่อยๆนะไป นี่นะเส้นทางเขายายดา ก็จะเป็นแบบนี้ เข้าป่ากันอีกแล้ว นี่พร้อม นี่ฮะ สองหนุ่ม ไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้ถึงจุดชมวิว ก็จะสวยนะ ระยะทางก็ประมาณไปกลับก็ประมาณสิบสองถึงสิบสี่โล ราวๆนี้ ผ่านมาไม่กี่เมตรก็ ดันเนินแล้ว เจอเนินแล้วไปวิ่ง
วิ่งได้แค่ช่วงต้น
ก็จะมีเพื่อนนักวิ่งนะ นักวิ่งเขาก็เดินมาลงมากัน เห็นไหม คนก็มาเยอะอยู่ เราเพิ่งขึ้นเขากลับแล้ว แล้วเนินนะมาแป๊บเดียว ชันเอาเรื่องอยู่ พี่ๆเขาบอกเกณฑ์ประมาณหกร้อยกว่าๆวันวิ่งดิ
ไม่ได้ถ่าย
ดันเนินแล้ว ตอนนี้ดันเนินอยู่ ขึ้นไปจะเป็นเนินอีก เดี๋ยวเราจะไปดูสถานีโทรทัศน์กัน ช่องเจ็ดช่องเก้า ไป เรื่อยๆ ก็จะมีแต่ปลา โอ้โห <laughs> ตกใจ ตกใจโอ้ เดินนะวิ่งไม่ได้ เพราะมันเนินมันชัน มันชัน พอมันชันแล้วก็เดินเอาค่อยๆเดินเอา ชันมากต้นไม้ใหญ่เห็นไหม ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ โอ้ยดันเนินขึ้นไปเรื่อย โอ้
เริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ย
อ่ะหนึ่งกิโล นะฮะกิโลเมตรที่หนึ่ง แค่กิโลเดียวก็หอบแฮกอะ ขึ้นเนิน โอ้โห เห็นเนินแล้ว โอ้โห รีบๆโอ้ ดันเนินอย่างเดียวนะฮะงานนี้ อันนี้เลี้ยวขวา จะเป็นสถานีช่องห้า แต่เดี๋ยวเรามาแวะขากลับ ไปต่อก่อนโหดันเนิน เนินยาว ดูเส้นทาง โอ้ นะฮะป่า สองคนไปนู่นแล้ว มาตั้งไกล กิโลเมตรที่สองนะฮะตอนนี้
ดูหน้าเปลี่ยนไปเลย เดินมาไกลนะ
เนี่ยชี้ดิชี้
ดูโอ้โหเพิ่งเพิ่งได้แค่สองโลนะ
เหนื่อยจะไหวเออมันขึ้นเนินเนาะไปต่อ
น้ำมาพาไปนั่ง แต่มันมีขายข้างบนหรือเปล่า
ไป ลงแล้วตอนนี้ แต่ยังไม่ถึงจุดหมายนะเป็นทางชัน อยู่ดาว เป็นทางชัน อู้หู ดาวหิว ป่า ทึบ ป่า มีแต่ป่า เขายายดา นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นป่า ใครมาก็มาแต่วันหน่อยนะ ถ้ากลับค่ำก็สัตว์ป่าเยอะ โอ้โห ขึ้นแล้ว
โอ้โหขอสัตว์ดูด้วย
<laughs> ขึ้นแล้ว ทีนี้ขึ้นอีกแล้ว นู่นเราจะไปข้างบนเขาลูกนั้นนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
จะมีสถานีอยู่
ตรงนี้
อืมรถเด้อ หยุดก่อนหยุดดูก่อนเนาะ มาส่องวิว
นู่น
ส่องวิวก่อน
เขียวเขียวชะอุ่มเลย
ข้างทาง เราจะเห็นเห็นไหมทะเลนะที่มันเป็นหมอกๆอ่ะ เห็นไหมคะ
ไก่
เป็นทะเล จากจุดนี้เขาบอกว่าถ้าอากาศดีๆเราจะเห็นเกาะเสม็ดเลยล่ะ
อืม
อืมแต่ยังไม่ใช่ตรงนี้นะจุดสุด ยอดจุดชมวิวยังไม่ใช่จุดนี้เดี๋ยวไปต่อค่ะตอนนี้สองกิโลครึ่งเอง อ่ะขอแวะอีกแล้ว
เห็นเรือเลยนะ
แวะอีกแล้ว
เห็นเรือไหม
แวะอีกแล้วโห
เห็นทะเลเลยเห็นเรือ
เห็นทะเล
ชัดเจน เห็นเกาะแล้วมั้ง
ใช่มันจะเห็นเกาะ ดูดิ เห็นไหม ซูมให้ดู เห็นทะเล
อ้าว
นี่ เห็นไหม ยังนะยังไม่ถึง นี่แค่ระหว่างทาง นี่ระหว่างทาง ซูมให้ดู แล้วเราก็ จะไปกันต่อแล้ว นะ ก็คืออ่ะซูมให้ดูอย่างนี้ แล้วเราก็ เติมพลังจุ้ง แล้วเราก็จะไปกันต่อนู่นทางขึ้นไป โอเคเหลืออีกสามกิโล หลังจากดูวิวข้างทาง แป๊บหนึ่งแล้ว โอ้ลูกมะเดื่อ เออเป็นต้นมะเดื่อใหญ่ๆ ต้นใหญ่นี่ นี่ ดันเนินอีกแล้วขึ้นเนินอีกแล้ว ขึ้นเนิน ไปเลย โอ้โห น้องปูดแน่งานนี้ น้องแตก ไปขึ้นเนิน
ตอนเด็กใครเคยเล่นบ้าง
จังหวะ จังหวะหยุดพัก ช่างบอก
ตอนเด็กใครเคยเล่นบ้าง ดู
นี่ เดี๋ยวนะ
ปึ๊บ
เอาอีกทีดิ
ปึ๊บ
ไว้ช้าๆสิ
ปึ๊บ อ่ะดู ปึ๊บปึ๊บ
เออแล้วมันก็จะหุบ
หดมันจะหุบเองนะ
เดี๋ยว
ปึ๊บเขาเรียกตอนอะไรไม่รู้ลืม
<laughs> เนี่ย
ปึ๊บตอนเด็กเล่นบ่อย
ปุ๊บ เออแล้วมันก็หุบเห็นไหม
ปึ๊บอืม
มันเซนซิทีฟกับการเคลื่อนไหวมาก นี่น้องนิกเล่นอยู่
หุบหมด
<laughs> น้องนิกบอกว่าไม่เคยเห็น ตอนเด็กๆพ่อกับแม่เล่นบ่อย
แตะ
แตะปุ๊บเขาก็จะหุบเห็นไหม นี่ยิ่งแรง แรงสั่นสะเทือนยิ่งมากยิ่งเนี่ย
มันไปลึกมากเลยงูอยู่
หุบเลย หุบเลยนะ ไป ไปกันต่อหยุดพักแล้วไป <laughs> หันมาที่สองหนุ่ม แฮ่ ยะ
เสื้อเปียกมาแล้ว
ครับไป ขึ้นไปขึ้นไปก็จะเป็นเขา
เพราะว่าขึ้นนู่นแน่เลย
<laughs>
กลัวเลยอืม
นี่นะ
ดูเสานี่อยู่ไหน
ไปต่อเลย
ไปถึงเสา
ตอนนี้สบายเป็นทางลงแต่ขากลับอ้วกแตกแน่ นี่นะเป็นเนิน เรายังไม่เจอหลักกิโลเมตรที่สาม เพราะนั้นเดินไปต่อ จุดชมวิวจะอยู่กิโลเมตรประมาณกิโลเมตรที่ห้าที่หกเนี่ยนะคะ เราต้องเดินไป ต่อเรื่อยๆชมป่าชมเขาชมนกชมไม้ไป อืม จริงๆวิ่งเทรลเขาให้วิ่งนะ <laughs> วิ่งไม่ไหว เนินเนินชัน เกณฑ์พี่เขาบอกเกณฑ์ประมาณหกถึงเจ็ดร้อยอะนะคะ อืม <laughs> ไปแล้ว อ่ะกิโลเมตรที่สาม
ไปไม่ได้
กิโลเมตรที่สามแล้วมาชี้ชี้มาชี้ชี้ มาชี้กิโลเมตร <laughs> เนี่ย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 
โอ้โหเดินมาตั้งไกลนะครับ ถึงถึงที่กิโลเมตรที่สามนะครับ
ไป
เสื้อเปียกมาแล้ว
ต่อ ต่อ
ไปไปไป
เข้าป่าเลย เข้าป่าของจริง ขึ้นอย่างเดียว โอ้โห มาถึงจุดชมวิวเลย โคตรชัน เออ เขาจอดดูอะไรกันอีกแล้ว เขาบอกมีน้ำ
ความเยาว์วัย
ฮะ น้ำพุแห่งความเยาว์วัยเหรอ
จำได้เปล่า
จำได้แจ็คสเปโร่
ที่มันหยดจริง
มีน้ำตกอยู่ข้างใน เป็นอุโมงค์เป็นโพรง เป็นน้ำอยู่ข้างในลงมา ไปกันต่อ ลมแรง ลมเย็นมาก ที่สุด ไปขึ้นต่อ
ไป
ก็จะเป็นช่องลมลมมันพัดดูต้นไม้ต้นนี้นะ
เป็นใหญ่มาก
ประมาณสี่คนโอบอะ
น่าจะเป็นร้อยปีได้มั้ง
น่าจะห้าคนโอบ ใหญ่มาก
สายโทรคมนาคมเลยนะ
นี่ อันนี้มันสายสื่อสัญญาณนะนะ
ของจริง
มันก็ล้มมั่งอะไรมั่งเพราะว่า อยู่สูงเนาะคนมา service ไม่ค่อยได้ ดูกล่องเขาดิ
เขาเลยต่ออย่างนี้เลย
ดูกล่องเลย <laughs> วางแม่งกับพื้นเนี่ย เอ เอส ที โอ ที <laughs> เดี๋ยวพวกสัญญาณนะ ไปกันต่อ อ่ะ
เดินมาตั้งไกลนะเพิ่งมาถึงแค่สี่โล
<laughs> เดินมาตั้งไกล เพิ่งจะกิโลเมตรที่สี่ ไปกันต่อ เฮ้ย จุดนี้ ขึ้นเนิน ใกล้จะถึง จุดชมวิวอีก อีกพักหนึ่ง อีกประมาณ เกือบเกือบกิโล ดูป่าไผ่ สูงมาก
เย็นไหม เย็นมากเลยตรงนี้
เหรอ เออว่ะ มันเป็นป่าไผ่ เรียนได้ไง โอ้โหดู ร่องรอยแห่งหินมันไหลลงมาบนเขา ไหลลงมาจากเขา นี่ให้ดู ธรรมชาติ น้ำ
โอ้ยมีปลาด้วย
กบ
มีปลาด้วยเหรอ
นี่
กบปลาตรงไหน
ที่ปลา
ปลาหรือกบ
กบ
น้องนี้ลองเอามือนั่นดูเย็น
โอ้เย็นเจี๊ยบ
น้ำใสมาก
เย็นไหม
เย็นมาก
แล้วน้ำเย็นเฉียบ
เย็นมากเลย
เย็นวาบระวังกิ้งขโมย
เธอมาพัดมา
โอ้เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย
ล้างสองมือ
เออมันรู้สึกเย็น
นี่มันไหลลงมานี่
นู่นไหลมาจากนู่น
มันไหลลงมาจากป่าไผ่
ว้าวน้ำพุ น้ำพุเลย
เป็นภูเขาขึ้นไปข้างบนนู้น
มันมีปูเลยเลย
นี่
แล้วมันก็เป็นทางน้ำ
ถ้าภูเขามันจะมีปู
มันเข่ามีปูด้วย
นี่
ระวังมดนะพ่อ
เขามีปูด้วย
อืม
มี น้องนี่เห็นอะไรน้ำปูเหรอ
อืมปู
กบนั่นไง
มีกบด้วย
กบนะฮะกบกบจริงนะน่ะ
กบภูเขาเหรอ
ลูกกบเออ เห็นไหม
อ่าน้องเห็นไหม
อืม
เห็นยังน่ะ
มันพุ่งหนีแล้วปู
มันอยู่ข้างใน
ใช่
นี่อยู่นี่
พ่อ
พ่อระวัง
นี่
นี่เออกบ
กบเลยนะเนี่ย
อบอบ
ถ้าตัวใหญ่ก็โห
ใช่
ได้กิน
แล้วก็มีอะไรปูเหรอ
อืมอยู่ในใต้หิน
อ๋อ
กิ่งไปแล้ว
ปูอยู่ใต้หินไปโอเค เราไปกันต่อ
จุดแวะ
จุดแวะพักเราแวะพักแป๊บ
ชมชมชมธรรมชาติหน่อย
เพราะ ไอ้เนิน เนินสูงเหนื่อยมาก
ชมธรรมชาติ
ต้องพักสักนิด ไม่งั้นไปต่อบ่ได้ น่องแตกนะคะวันนี้ ไป
ลุกไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
<laughs> อันนี้ชันสุด เฮีย
ตามมา
โอ้โห โอ้โห รู้เรื่อง เขากับเขา ไป ใกล้แล้ว อ่ะถึงแล้ว
นี่นี่
ฝั่งนี้เป็นเขาสูงๆฝั่งนี้
นี่ก็จะเป็นจุดชมวิว
ถึงจุดชมวิว จุดชมวิว เขายายดา
โอ้โห
มันจะเป็นลานอย่างนี้นะ
เรือด้วยนะไกลเลย
มีก้อนหินให้นั่งอยู่ก้อนหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็จะมีวิว เห็นวิว จากตรงนี้ไปจะเห็นเกาะเสม็ดอยู่ลิบๆ
โอ้ ที่เราไปดำดำน้ำกันนะ
ใช่
ใช่ไหม
แพนก่อน
ใช่
ซูม
ใช่
แพน ตั้งแต่นี่นะ
เห็นทะเลไหมเออดู
ปึ๊บ ก็จะเห็น ระยอง เป็นเกาะ
ไม่ตัวร้อนจัง
เกาะเสม็ด นี่ ถึงตรงนี้ เขาเรียกว่าอากาศมันไม่ค่อยดีเนาะมันเลยไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่
แต่ก็เห็นอยู่มั้ง
แต่ก็สวยเออเห็นสวยเลย สวยเลยล่ะ อย่างนี้ กลับถึงแล้วอ๋อโอ้โหกล้องเลน
ยังไม่ถึง ครึ่งทางเองมั้ง
ยังไม่ถึง
ยังยังเพิ่งห้ากิโลที่ห้า
ตอนนี้ ท่วม บอกเลยว่าท่วมเหงื่อ
ดูแขนเปียกหมด
เหนื่อยแต่ก็มีความสุขดี ไปต่อ
ไป ลุย
โอ้ย โอ้ยเริ่มจะไม่ไหว กี่กิโลที่หก ไปต่อยังไม่ถึงจุดหมายเลย เดี๋ยวจะไป ดูสถานีโทรทัศน์ ขึ้นเนินต่อ ในกลางป่าดิบ นี่นะจะเป็นป่า ป่าดิบเลย ขึ้นกันไป ดันเนินไปเรื่อยๆฝึกกำลังขา ทดสอบกำลังจิตใจ ว่าเราไหวไหมอดทน มากน้อยแค่ไหน ไปต่อ นี่มาถึงสถานีแรก สถานีช่องสาม
ครับอสมทนะ เออมีหมาเห่าด้วย
เออมีหมาเห่าด้วย ช่องอสมท จำกัดช่องสาม ตรงนี้
จังหวัดระยอง
นี่เสาส่งอากาศนะ นี่ช่องสามมันอยู่ตรงนี้เด้อใครอยากเห็น ที่ส่ง สัญญาณโทรทัศน์ไปให้เราดูนี่แหละอยู่ตรงนี้
มีต้นชมพู่ด้วย
นี่แล้วก็เสาเขาอยู่นี่เห็นไหม เสาส่ง
ต้นชมพู่หรือต้นมะม่วง
สูงมาก
เหมือนต้นมะเมี่ยง
สูงมากมาก เดี๋ยวให้ดูนี่จานดาวเทียมเขาใหญ่มาก แล้วก็เสาเห็นปะ เห็นจานดาวเทียมไหม จานดาวเทียม กับเสา โทรทัศน์ช่องสาม ไปกันต่อยังไม่สุด เราจะขึ้นไปกินน้ำข้างบน สุดจุดสุดยอดนู้น ไป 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 จะถึงละ ถึงละ สถานี อันนี้ช่องสิบเอ็ด สวัสดีค่ะ อันนี้ สถานีส่งวิทยุแห่งประเทศไทย จังหวัดระยอง นี่เสาอากาศที่เราเห็นบนภูเขาลิบๆอ่ะเราขึ้นมาถึงแล้ว อันนี้ จะเป็นของ ช่องสิบเอ็ด หูจานดาวเทียมใหญ่ใหญ่มาก จานดาวเทียมแบบบ้านหลังนึงได้เลยอ่ะ เอออันนี้อสมท นะ ช่องสิบเอ็ด กี้เราผ่านช่องสามมา ช่องสิบเอ็ดนะ ยังไม่ถึงยอดดีเดี๋ยวไปกันต่อ ที่เราจะไป จะมีเสา ใหญ่ๆอยู่ตรงนู้น เห็นจานดาวเทียมลิบๆไหม ข้างบน ไปอีก ประมาณหนึ่งเนิน ไป ตอนเนี้ย ใกล้แล้ว ที่ตอนอยู่ข้างล่างเราเห็นเสาเนี้ยอยู่ลิบๆเลยนะ เนี่ยเราจะมาถึงแล้ว อันนี้ ส่งสัญญาณ ของสถานี สถานีโทรคมนาคม เขายายดา นะ นี่ เป็นอันนี้ของทหาร สถานีทหารบกนะ สถานีโทรคมนาคม ทหารเขายายดานี่ นะดูดิ ใหญ่มากเลย ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างใน นะมีบ้านพัก แต่เราจะไปอีกเสาหนึ่งเสานู้น ขึ้นไปอีกเรื่อยๆ โอเคอ่ะสถานีเชื่อมโยง เขายายดา เราถึงจุดสุดยอดแล้ว นะ มีน้องหมาอยู่สองตัวมี ร้านค้า ให้เราซื้อของ มีใครอยู่ไหม ซื้อของหน่อยค่ะ ลง พอเรา ขึ้นมากินน้ำข้างบนสุดนะคะเราเป็น ผู้พิชิต ยอด นี่ ผู้พิชิตยอดเขายายดา สูงสุดของเขายายดาแล้ว แล้วเราก็ลงกันนะ สู้ๆวิว น้องนิก เฮ้ ไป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  กิโลที่แปด ขาลง มาแล้ว ขาลง ลงเนิน กิโลที่แปด ขาลงครับ ข้างนี้ก็จะเป็น เป็นภูเขาเป็นผา เห็นหมอก เมตรที่เก้าขาลง ไปแล้ว ไป ลงเนิน ลงเนินอย่างเดียว เร็วเร็ว วางรถด้วย ไปลงเนิน โอ้โห โอ้โห จุดที่เราไปมา เห็นไหม เสานู้น โอ้ นู่นนะอย่างไกล เสาเล็กๆอยู่บนภูเขานู่น อันนี้เราขากลับแล้วนะฮะ
กิโลที่สิบก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยลงเนินนะ ดาวฮิว กิโลที่สิบผ่านไป ไปเลย วิ่ง กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ดไปไปต่อ ต้องลงอย่างเดียวอันเนี้ย downhill downhill ลงอย่างเดียวเลยตุ๊ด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  ระวังล้ม ตัดสินใจกัน ขาลงนะคะว่า เดี๋ยวจะแวะ สถานีช่องห้า ทางซ้ายมือ อีกสักหนึ่งสถานี ก็ราวๆสองกิโลไปกลับ นะขึ้นไปซ้าย ดันเนินของแท้ <laughs> นี่ <laughs> อ่ะถึงสถานีช่องห้าแล้ว ขึ้นไปไม่ได้หมา กลัวหมา
เจอเจ้าถิ่น
เจอเจ้าถิ่น <laughs> ช่องห้า
มันมีตรงหินอ่อนตรงใต้ต้นไม้ไปได้
นี่ ใช่ แล้วขึ้นมาแบบ โคตรชัน
หันมากเลยเนินเนี่ย ของจริงเลย
โอเค
ไปเราลงดีกว่า
ถือว่าเรามาถึง
ถึงแล้วเนี่ยถึงเสาแล้ว
ช่องห้า นี่เสา เพราะว่าเข้าไปไม่ได้หมาจะกัด นี่
เจอเจ้าถิ่น
มีหมาเจ้าถิ่นอยู่ ไปเดี๋ยวลงกัน กลับบ้านดีกว่า เนี่ยขาลง จากช่องห้า โคตรชัน บอกเลยว่าชันมาก พอ จากทางแยกช่องห้านะ ไปทางจอดรถก็ประมาณ ห้าร้อยเมตร เกือบๆนะ ก็ทั้งหมดเราจะ เดินอยู่ราวๆมาสิบสี่กิโลรวม ขึ้นมาช่องห้าด้วย สูงขากลับแล้ว นี่ ลงอย่างเดียวนะฮะ มาถึงกิโลเมตรที่สิบสอง ไหน
แย่แย่
แย่แย่ จะถึงทางออกแล้ว แต่รวมๆก็บวกช่องห้าด้วยสองกิโล ประมาณสิบสี่กิโล
โอ้เจอช่องห้าเข้าไปจอดเลย
เจอช่องห้าเข้าไป
หงายท้องเลย
หงายท้องเลย ไม่รู้เกณฑ์เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องถามพี่เชอรี่ <laughs> อ่ะลงมาถึงข้างล่างแล้ว เป็นยังไงมั่ง
นู่นนู่นข้างบนนู่นนะดูนะ
ประมาณ
ดูดูดู
เกือบเกือบสิบสี่โลดูเสานิดอ่ะ อันเดียวเล็กๆอ่ะ
นั่นแหละที่ขึ้นไป
ขึ้นไปน่ะ ข้างบนน่ะ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง เป็นอีกหนึ่งทริปที่ดีมาก อ่ะ ฮิวฮิว ฮิว ขอบคุณครับ นี่ นี่